จากเรื่องขยะที่ไม่มีใครสนอกสนใจมาสู่การสร้างมูลค่าให้กับขยะไม่ง่ายเลยใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชมแต่ที่ตำบลเมืองพานจังหวัดเชียงรายทำได้ครับ ทั้งนี้ก็เกิดจากความร่วมมือกันขององค์การบริหารส่วนตำบลเมืองพานและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงรายจนเกิดเป็นนวัตกรรมชุมชนที่สามารถจัดการกับขยะเศษอาหารที่เหลือทิ้งตามบ้านเรือนได้
ที่พัฒนาตอนนี้เป็นรุ่นที่สองนะฮะที่เป็นการผลิตก๊าซนะครับที่เอาไว้ใช้ในครัวเรือนจากเศษอาหาร เราตั้งชื่อไว้นะครับว่าเป็นกระบวนการผลิตก๊าซชีวภาพนะครับสามถังแบบต่างระดับ ใส่เศษอาหารเฉพาะถังบนนะครับวันละหนึ่งกิโลกรัมนะครับหลังจากนั้นพอพอผ่านกระบวนการหมักเนี่ยก็จะเอาเศษจากถังที่หนึ่งลงมาสู่ถังที่สองแล้วก็ถังที่สองลงมาสู่ถังที่สามเศษอาหารจะถูกการหมักประมาณสามสิบวันแล้วก็กลายออกมาเป็นปุ๋ยนะครับ ส่วนก๊าซที่เกิดขึ้นนะครับเราก็จะสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ทางด้านการให้พลังงานความร้อนสำหรับครัวเรือนนะครับสำหรับการทำอาหารในครัวเรือนได้ครับ
เพราะว่า ทุกวันนี้ ชุมชนเรานะครับแต่ละหลังคาซื้อแก๊สจากร้านค้าเนี่ยก็ประมาณถังสี่ร้อยกว่าบาท ถ้ามันเป็นนวัตกรรมนี่เราเอามาใช้ในบ้านนะครับในครัวเรือน ประหยัดนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ กับหมู่บ้านแล้วก็ชุมชนด้วยนะครับทุกหลังคาถ้าได้ทำนี่ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ถังมักนี่ถ้ามาใจอุปกรณ์วัสดุเนี่ย มูลสัตว์ได้สองกระสอบนะครับกระสอบละยี่สิบบาท นะครับ แล้วก็เศษ อาหารนะครับประมาณสามโลสี่โลนะครับใช้เวลามักประมาณ สองอาทิตย์ก็ใช้แก๊สได้แล้ว
คือโดยถ้าพูดถึงก๊าซในทั่วไปนะครับจะสิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหนึ่งถังการผลิตนะครับก็คือหนึ่งถังหมักก๊าซแล้วก็หนึ่งถังเก็บนะครับซึ่ง เรามีการพัฒนาประสิทธิภาพในส่วนที่หนึ่งก็คือเรามีสามถังในการหมักแล้วก็เป็นหนึ่งถังเก็บ เพื่อที่จะสามารถ เก็บก๊าซได้ปริมาณที่มากขึ้นนะครับหลังจากนั้นเราจะมีการกระบวนการในส่วนของการกรองก๊าซซึ่งสามารถเอาอัดเข้าไปสู่ถังแก๊สในระบบปกติ การอัดเก็บนะครับหลังจากที่เราเก็บข้อมูลนะครับซึ่ง ตัวที่ใช้เนี่ยเราเก็บประมาณ หนึ่งร้อย พี เอส ไอ นะครับหรือว่าปอนด์ต่อตารางนิ้วเนี่ยมันจะมีมาตรวัดอยู่นะครับเราจะทำเพียงแค่ หนึ่งร้อย พี เอส ไอ นะครับเพื่อที่จะป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นเราใช้ในการปรุงอาหารได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงซึ่งก็เพียงพอนะครับที่จะสามารถทำทำแกงหม้อใหญ่ๆครับ
นอกจากการคัดแยกขยะเพื่อนำไปรีไซเคิลแล้ว เศษอาหารเป็นขยะที่จัดการได้ยาก แต่ก็นำกลับมาผลิตเป็นแก๊สหุงต้มได้นะครับแหม่เห็นอย่างนี้แล้วก็ชื่นอกชื่นใจอบตไหนอยากให้คนในชุมชนได้แก๊สใช้ฟรี แถมวิธีจัดการปัญหาขยะล้นเมือง ติดต่อตรงได้เลยนะครับ
ขยะขยะขยะ สามารถจัดการได้ ถ้าทุกคนทุกหน่วยงานหันมาร่วมมืออย่างจริงจัง เช่นเดียวกับที่อบต.ผ่านจังหวัดเชียงรายครับ
สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด